จุดนี้ที่ช่างยังไม่ใส่ฝ้านะครับ ต้องบอกว่าเป็นในส่วนที่เราเนี่ยทำ ต่อเติมอาคารขึ้นไปชั้นสองเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบริเวณชั้นสองนะแล้วก็ตรงนี้เดิมทีนะครับเป็นห้องน้ำสังเกตได้เลยนี่มีสุขภัณฑ์มีอะไรพร้อมใช่ไหมทุบผนังออกทั้งหมดนะครับมีการขึ้นสแลนนะครับหรือขึ้นบลูชีตนะครับกันไม่ให้มีผลกระทบกับเพื่อนบ้านเนาะ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านยิ่งรวยนิเวศประชาชื่นหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมมาอีกหลังหนึ่งคุณผู้ชมเป็นหลังใหญ่ใหญ่กว่าเดิมนะแล้วก็การ renovate นี่ต้องบอกว่า renovate มากกว่าเดิมอีกนะครับทำทั้งภายในภายนอกแล้วก็ต่อเติมด้วยแล้วก็ทำสองชั้นด้วยนะอลังการงานสร้างมากวันนี้จะพาไปดูบ้านเก่าๆที่เอามา renovate ว่าเป็นยังไงซึ่งโครงการนี้ผมคิดว่าน่าจะมีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ด้านในบ้านนะครับก็เก่าก็เสื่อมโทรมไปแล้วค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมแล้วก็มีการรื้อถอนเปลี่ยนปรับปรุงใหม่นะครับแก้ไขอะไรหลายๆอย่างนะครับมีอะไรบ้างเชิญครับตามมาดูครับตอนนี้ก็เดินเข้ามาด้านในบ้านของคุณลูกค้าแล้วนะครับซ้ายมือของผมนี่เป็นกองทรายกองหินขนาดใหญ่ซึ่งใช้ไปแล้วค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมมีการเทตั้งแต่ footing คานคอดินนะครับแล้วก็เทพื้นแล้วก็มีการหล่อเสาเป็นเสาคอนกรีตเสริมเหล็กเนาะแล้วก็ทำชั้นสองด้านนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับด้านหน้าบ้านนะครับต้องบอกว่าภายนอกเนี่ยเราทำการทาสีใหม่หมดนะครับแต่สีมันมีทั้งหมดสามเกรดนะครับจะมีเกรดแบบสิบปีนะครับสิบห้าปียี่สิบปีอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปเนาะแต่หลังนี้เราใช้เกรดที่ดีที่สุดก็คือเกรด Super Shield ของ ที โอ เอ นะครับจะอยู่ด้านหลังของผมสีตัวนี้นี่คุณผู้ชมที่เราใช้ Super Shield เห็นนะฮะ ซี โอ เอ สิบห้าปีบวกนี่เลยเนาะ นะครับซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของสีนะครับแล้วก็ราคาก็แตกต่างกันออกไปนะครับถ้าอย่างดีเลยก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับและส่วนนี้คุณผู้ชมก็คือกระเบื้องนะครับเราเอามาเตรียมพร้อมไว้หมดเลยนะครับถ้าเป็นหน้างานใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราจะใช้ วัสดุนะครับก็คือ เขาเรียกว่าเอาเข้ามาเยอะที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้งานเนี่ยเดินไวที่สุดเนาะเดินมาตรงนี้คุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นที่วางวัสดุนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะวางเป็นวัสดุประเภทที่แบบโดนน้ำโดนฝนไม่ได้เนาะก็จะไว้ภายในนะครับเพื่อที่จะ ยืดอายุการใช้งาน หรือจริงๆแล้วไม่ให้ทำให้มันเสื่อมมูลค่านั่นแหละเนาะงานของเรานะครับจะอยู่บริเวณด้านหลังเดี๋ยวผมจะพาไปดูตามมาครับตอนนี้นะครับก็อยู่บริเวณข้างตัวบ้านนะครับข้างตัวบ้านเนี่ยเราก็ต้องมีการขึ้นสแลนนะครับหรือขึ้นบลูชีทนะครับกันไม่ให้มีผลกระทบกับเพื่อนบ้านเนาะตรงนี้เราก็โปรเทคไว้เป็นอย่างดีนะครับส่วนด้านตรงนี้นะครับเป็นในฝั่งที่เราทำการต่อเติมนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่บนหลังคานู่นเลยนะมีชายคาแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนที่เป็น ฐานรากคุณผู้ชมเราใช้เสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเลยนะครับก็ลงไมโครไพล์ตามที่วิศวกรกำหนดนะครับว่าจะลงกี่จุดกี่ต้นนะครับรับน้ำหนักยังไงบ้างเนาะซึ่งอาอาคารด้านหลังตรงนี้ยาวถึงนู่นเลยคุณผู้ชม เป็นที่เราต่อเติมขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยอันนี้คืองานต่อเติมนะงาน renovate ก็จะเป็นในส่วนของภายในบ้านนะครับงานต่อเติมตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราทำยาวถึงด้านหลังซึ่งตรงนี้ด้านบนเราจะใส่เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับแล้วก็แผ่นที่ใช้มุงเนี่ยก็จะเป็นแผ่นไวนิลเนาะอ่าประมาณนี้นะครับเดินมาด้านในคุณผู้ชมห้องนี้จะเป็นห้องครัวที่เราทำการต่อเติมขึ้นมาห้องครัวนี้นะครับก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวอยู่ตรงนี้เลยนี่เคาน์เตอร์ครัวเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับซึ่งเคาน์เตอร์ปูนเนี่ยเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ปูนหล่อในที่นะก็มีการเทเคาน์เตอร์เสร็จแล้วก็จะกระเบื้องลงเอาหน้าบานใส่เข้าไปนะครับขวามือของผมตรงนี้เป็นลักษณะของห้องน้ำนะครับอาตามเข้ามาดูได้เลย ห้องน้ำห้องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นห้องน้ำขนาดเล็กนะครับซึ่งขนาดอยู่ที่ประมาณอ่าเมตรห้าสิบนะครับคูณประมาณเมตรยี่สิบโดยประมาณนะครับมีช่องหน้าต่างเพื่อที่จะระบายอากาศให้อากาศถ่ายเทเนาะด้านตรงนี้เป็นลักษณะของที่อาบน้ำนะครับสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าเนาะอันนี้ไปอย่างรวดเร็วเนาะกระเบื้องผนังเราปูไปแล้วบางส่วนคุณผู้ชมนะครับเรายังมีห้องน้ำอีกหลายห้องเนาะในส่วนตรงนี้นะครับช่างกำลังปูกระเบื้องพื้นนี่เลย กระเบื้องพื้นเนี่ยตากล้องต้องระวังนะด้านหลังตรงนี้คุณผู้ชมเป็นเคาน์เตอร์อีกจุดหนึ่งที่เราทำการต่อเติมนะครับในการต่อเติมตรงนี้เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะคุณผู้ชมเป็นรูปตัว L ยาวเลยเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่เลยนะครับเคาน์เตอร์ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเมื่อเราเทแล้วเนี่ยเราต้องรอปูนเซ็ตตัวก่อนแล้วเราถึงจะมาทำในขั้นตอนต่อไปอย่างตรงนี้เนี่ยสังเกตไหมตรงนี้เป็นจุดที่อ่ะไม่แข็งแรงที่สุดนะครับจุดไม่แข็งแรงที่สุดก็คือไม่มีอะไรรับเลยข้างล่างไม่มีขารับไม่มีอะไรเลยตรงนี้เราจะเป็นเหล็กนะครับใช้เหล็กเส้นใช้เหล็ก อาร์ บี เก้า นะครับแล้วก็เทด้วยปูนพอร์ตเลนนะครับเป็นปูนโครงสร้างนะครับซึ่งปูนโครงสร้างเนี่ยทำให้เคาน์เตอร์เนี่ยแข็งแรงเนาะ อ่ะเดินมาทางนี้ครับพื้นตรงนี้เราปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับที่ผมเหยียบอยู่ตรงนี้นะครับนี่ปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดเลยซึ่งพื้นกระเบื้องคุณผู้ชมในส่วนที่ต่อเติมเนี่ยเราจะปูเป็นแผ่นขนาดหกสิบคูณหกสิบนี่เลยเป็นลายไม้นะครับนะตรงนี้เนี่ยหน้างานยังไม่เสร็จดีนะครับต้องบอกว่าในส่วนนี้เนี่ยเราทำต่อเติมและขยายออกไปถึงห้องนี้เลยนะครับถัดมาจากห้องนี้เนี่ยน่าจะมีการกั้น partition นะครับแล้วก็แยกส่วนกันด้านหลังของผมจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นงานห้องน้ำนะอันนี้เป็นห้องน้ำห้องที่สองที่เราทำการต่อเติมนะครับห้องน้ำเนี่ยมีทั้งต่อเติมแล้วก็มีทั้ง renovate เนาะห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่ขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในโซนของตรงนี้เนี่ยมีทั้งโซนอ่าอ่างล้างหน้าจะอยู่ฝั่งนี้อ่าอ่างล้างหน้าก็จะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งฝังที่ผนังเลยนี่เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของอ่าที่อาบน้ำนะครับ ก็จะมีห้องอาบน้ำชั้นล่างเนาะ ช่องนี้เป็นอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องหน้าต่างนะครับ ระบายอากาศอากาศถ่ายเทแล้วก็แสงสามารถส่องเข้ามาได้ แล้วตอนกลางวันก็ไม่ต้องเปิดไฟก็มีแสงส่อง มุมนู้นเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมที่ผมทำเอาไว้นะครับ สังเกตเนาะ อ่า เป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ ก็คือเอาง่ายๆถ้าลมโฟลว์ไม่ทันนะครับ ห้องน้ำมีกลิ่นมากก็กดพัดลมดูดฟูดกลิ่นก็ออกนะครับ อีกห้องหนึ่งคุณผู้ชมเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ ซึ่งห้องขนาดใหญ่หรือเรียกว่าห้องอเนกประสงค์ก็ได้ ตอนนี้ช่างกำลังปูกระเบื้องพื้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่เราต่อเติม เป็นห้องขนาดใหญ่คุณผู้ชม ขนาดความกว้างอ่ะดูฝั่งนี้ได้ ห้ามเดินตามมานะ <laughs> พี่เดินได้คนเดียว ตั้งแต่มุมนี้จนถึงมุมนู้นนะครับ ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับจากผนังอยู่ที่ประมาณสัก สาม เมตรกว่าได้นะครับ ห้องตรงนี้คุณผู้ชมเป็นห้องที่อยู่ชั้นล่างนะครับ แล้วก็มีการใส่ช่องหน้าต่างเนี่ยนะครับในการที่จะให้แสงเข้าแล้วก็อากาศถ่ายเทเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ ตรงนี้ หนึ่ง จุด ตรงนี้จุดที่สองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่สามนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทำการจับเฟียมนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะเอาหน้าต่างอลูมิเนียมเนี่ยใส่ได้เลยเนาะ แล้วก็ต้องบอกว่าปลั๊กไฟอุปกรณ์ไฟทั้งหมดเราฝังผนังหมดเลยนะครับ สายไฟที่ใช้เนี่ยเราใช้เบอร์ สองจุดห้า ในกรณีถ้าเป็นปลั๊กไฟนะครับ และกรณีที่เป็นสวิตช์ไฟใช้ หนึ่งจุดห้า แล้วก็มีสายกาวให้ด้วย สายกาวก็คือสายดินนี่แหละนะครับ ตรงนี้ช่างกำลังปูกระเบื้องอยู่ ซึ่งกระเบื้องตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ปูนทรายในการปู แล้วก็ต้องบอกว่าเราจะมีปูนกาวด้วย อ่า ตรงนี้เป็นปูนกาวเหนียวๆ อ่า นะครับ มีสองอย่างเนาะ โอเค ทีนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นชั้นล่างเนาะ แต่ถ้ามองขึ้นไปด้านบนอ่ะคุณจะสังเกตว่าห้องมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว มีฝ้า มีอะไรครบหมดแล้วใช่ไหมครับ จุดนี้ที่ช่างยังไม่ใส่ฝ้านะครับ ต้องบอกว่าเป็นในส่วนที่เราเนี่ยทำต่อเติมอาคารขึ้นไปชั้นสองเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบริเวณชั้นสองนะ ซึ่งใช้ฐานรากอ่ะก็คือเป็นฐานรากไมโครไพล์เหมือนกัน ลงเสาเข็มไมโครไพล์เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันตามมาครับ ก่อนจะไปชั้นสองคุณผู้ชมแอบเห็นตรงนี้นะครับ เดิมทีห้องนี้นะครับเป็นห้องต้องบอกว่าเป็นห้องน้ำเก่านะครับ เป็นห้องน้ำเก่า ซึ่งเอาสุขภัณฑ์เอาอะไรออกหมดแล้ว อ่างล้างหน้าออกหมดแล้ว แล้วก็ทำการ clearing นะครับ เดี๋ยวทำการปูกระเบื้องพื้น แล้วก็ห้องตรงนี้เนี่ยทำเป็นลักษณะห้องอเนกประสงค์ หรือใช้เป็นห้องเก็บของก็ได้ บางทีเอาเป็นห้องสุนัขห้องอะไรห้องแมว อันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ แต่เดิมทีเป็นห้องน้ำอันนี้คือเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มงาน renovate แล้วนะครับ renovate ก็คือใช้ห้องเก่าแล้วก็ปรับปรุงใหม่นะครับอยากทำเป็นอะไรก็สามารถ request ได้ อันนี้คือห้องที่หนึ่งในการ renovate ในการ renovate จริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ข้างบนชั้นสองนะครับ จะมีห้องนอนทั้งหมด สอง ห้อง แล้วก็จะมีต่อเติม สอง ชั้นเป็นยังไงไปดูครับ ตอนนี้นะครับก็คือผมจะเดินขึ้นไปบริเวณชั้นสองนะนี่คือบันไดไม้นะครับ บันไดไม้สังเกตนะเราทำการปูนะครับเป็นอ่าโฟมนะครับเพื่อที่จะ protect เพื่อที่จะเวลาเดินเนี่ยจะได้ไม่ทำให้พื้นเขาเป็นรอยนะครับ อันนี้ก็ protect ให้หมดเลยนะครับอ่าตามขึ้นมาได้เลยนี่ protect ทุกขั้นเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับในส่วนที่เราจะต้องเดินบ่อยที่สุดนะก็จะมีการปูโฟมนะครับอ่าแล้วก็มีการเอากระดาษลังมาปูอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ท่านว่าท่านจะสะดวกแบบไหนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้โปรเทคไว้เพราะว่าในการก่อสร้างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะขนวัสดุหรือจะเป็นคนงานเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้เนาะห้องนี้นะครับเราทำการถอดประตูออกเนาะแล้วก็ตรงนี้เดิมทีนะครับเป็นห้องน้ำสังเกตได้เลยนี่มีสุขภัณฑ์มีอะไรพร้อมใช่ไหมทุบผนังออกทั้งหมดนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยนะครับท่านเจ้าของบ้านน่าจะทำการขยายนะครับให้ห้องตรงนี้มันใหญ่ขึ้นเนาะแล้วก็เอาห้องน้ำออกนะครับซึ่งห้องตรงนี้เนี่ยนะครับจะอนาคตจะไม่เป็นห้องน้ำแล้วจะเอาห้องน้ำเนี่ยย้ายไปอยู่บริเวณอาคารที่เราต่อเติมนะครับซึ่งจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเราจะต่อเติมตั้งแต่ด้านล่างเนาะแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยเราทำเป็นอ่าสองชั้นนะอ่าตากล้องระวังนะเป็นสอง step อยู่ อาคารอันนี้นะครับเราทำการทำงานฐานรากด้วยเสาเข็มไมโครไพล์เนาะแล้วก็ทำ footing ทำคานแล้วจากนั้นเนี่ยทำการอ่าทำเสาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็คือเสาปูนนี่แหละเนาะก่อขึ้นมาถึงด้านบนเลยแล้วก็ด้านบนก็มีการเทพื้นอีกรอบหนึ่งนะครับห้องตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับก็คือย้ายจากห้องน้ำเมื่อสักครู่แหละมาอยู่ตรงนี้เลยในสุดจะเป็นที่อาบน้ำตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์สังเกตได้ง่ายว่าชักโครกเนี่ยจะเป็นท่อใหญ่นะครับท่อใหญ่ก็คือเวลาอุจจาระเนี่ยมันจะได้ลงได้สะดวกนะส่วนมากแล้วก็จะเป็นขนาดสี่นิ้วโดยประมาณเป็นท่อสี่นิ้วนะครับผนังตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามันไม่สวยงามนะครับเราทำการฉาบหยาบฉาบหยาบเพื่อที่จะปูกระเบื้องเนาะถ้าฉาบเรียบขัดมันเลยกระเบื้องมันจะติดไม่ทนนะครับบางช่างก็กรีดลายกรีดอะไรก็แล้วแต่หน้างานสุดท้ายแล้วอ่ะเขาทำเพื่อที่จะให้มันเกิด texture แล้วก็ทำ texture พวกนี้มันก็จะเพิ่มในการยึดเกาะของปูนกาวกับกระเบื้องนะครับอ่ะให้เป็นความรู้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาข้างบนนะครับคุณผู้ชมเราจะมีอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชมซึ่งจะอยู่บริเวณห้องนอนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นการ renovate เหมือนกันนะครับก็คือปรับปรุงภายในบ้านภายในบ้านเนี่ยเราทำการทาสีใหม่ทั้งหมดนะสังเกตผนังได้เราทาไปแล้วหนึ่งรอบนะครับก็คือรองพื้นไว้แล้ว นะครับซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตนะว่าบ้านอายุยี่สิบ ปีเนี่ยสีผนังเนี่ย นะครับมันก็จะเก่านะครับบางที่ก็แตกลายงานนู่นนี่นั่นเนี่ยตรงนี้เราเก็บ skim ไปแล้วบางส่วนแล้วก็ทาสีจริงไปแล้วบางส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราต้องทาตอนจบงานอีกรอบหนึ่งนะครับเดินเข้ามาด้านในนะครับสังเกตนะว่าเรา protect พื้นยาวมาเลยห้องนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำ นะซึ่งเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชมห้องน้ำตรงนี้มีการปรับปรุงใหม่หมดเลยนะครับมีการ ทำพื้นเป็นสอง step นะครับแยกโซนเปียกแห้งเนาะแล้วตรงนี้เนี่ยทำการรื้อสกัดออกหมดแล้วก็ทำการปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยงานประเภทนี้เนี่ยนะครับเมื่ออยู่มา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยคุณจะได้เห็นเลยว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขา ใช้วัสดุอะไรยังไงเนาะอย่างตรงนี้เนี่ยผมเห็นเลยว่านี่เลยครับเป็นอิฐนะครับเป็นอิฐมวลเบาอ่าสังเกตเนี่ยผิวอยู่ด้านในเป็นอิฐมวลเบาเนาะตรงนี้จะเห็นชัดที่สุดเลยนะครับตากล้องนี่ เป็นอิฐมวลเบาเป็นก้อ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 นเลยซึ่งอิฐมวลเบาเนี่ยก็มีการใช้งานมาค่อนข้างยาวนานแล้วนะครับท่อฟงท่อไฟฝังอยู่ในผนังนะครับยี่สิบปีผ่านไปก็ยังใช้งานได้อยู่อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งนะครับที่อยากอธิบายว่าอิฐมวลเบาเนี่ยมันก็มีความแข็งแรงนะซึ่งส่วนใหญ่ผมจะใช้อิฐมวลเบาในการที่จะต่อเติมบ้านนะเพราะน้ำหนักเบาแล้วก็งานออกมาก็เรียบร้อยดูดีด้วยนะครับอันนี้เขาก็ใช้มานานแล้วเหมือนกันอีกมุมหนึ่งนะครับด้านหลังของผมเนี่ยเป็นอ่างอาบน้ำเนาะตรงนี้เดี๋ยวทำการรื้อออกนะจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำนิดนึงว่าถ้าคุณไม่ได้ชอบอาบน้ำไม่ได้ชอบแช่อ่างนะครับไม่ต้องติดก็ได้อ่ะกระเบื้องผนังตรงนี้ก็รื้อเหมือนกันแล้วเดี๋ยวก็รื้อใหม่ทั้งห้องเลยอันนี้คือการรีโนเวทห้องน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินออกมาบริเวณด้านนอกนะอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเราทำการต่อเติมแล้วก็รีโนเวทเนาะในการต่อเติมเนี่ยเราต่อเติมสองชั้นเลยคุณผู้ชมจะเห็นด้านบนนะเป็นงานโครงสร้างสองชั้นแล้วก็บนสุดเนี่ยมุงด้วยหลังคาไวนิลนะครับแล้วก็มีเชิงชายออกมาด้วยเนาะเสื้ออาคารตรงนี้เนี่ยเราต่อเติมตั้งแต่ฐานรากเลยคุณผู้ชมแล้วก็มีการรีโนเวทบ้านก็คือทาสีภายนอกใหม่ทั้งหมดแล้วก็ทาสีภายในใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านหลังที่ผมเรียนให้ทราบนะมีงานต่อเติมนะครับเป็นห้องยาวออกมาเลยนะครับก็คือรวมถึงห้องนอนห้องอเนกประสงค์ห้องน้ำห้องครัวด้วยนะครับตรงนี้ก็จะยาวออกมาเลยนะครับในการทำงานเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าบางทีเนี่ยหน้างานยังไม่เรียบร้อยนะครับก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์หรือวิจารณ์อะไรเยอะนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องปกติของงานก่อสร้างเนาะแต่พอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยมันก็จบเรียบร้อยสวยบริบูรณ์อยู่แล้วนะครับหน้างานพวกนี้นะครับใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลักเดือนแล้วกันเนาะอย่างตรงนี้ทำรีโนเวททั้งภายในภายนอกนะครับต่อเติมแล้วก็ต่อเติมทั้งชั้นล่างชั้นบนเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนโดยประมาณนะก็คือไม่รวมวันหยุดนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับต่อเติมรีโนเวททำใหม่ทั้งหมดอย่างนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับก็ถือว่าเราจะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูความแตกต่างนะระหว่างวันนี้แล้วก็ตอนจบเป็นยังไงนะครับหวังว่าจะติดตามกันเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากต่อเติมนะครับสามารถแอดไลน์มาที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ